เขาอยากได้ชุดเนี้ยเขาอยากได้อันเนี้ยทุกคนว่ามันสวยปะเอาไงดี เอาไงดี เขาว่า20,000แม่งเกลือไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับ ถ้าลองเปิด lucky draw อันเนี้ย M7 อะเปิดดีไหม เปิด M7 ดีไหม เพราะว่า20,000แม่งเกลือเอาดิเพราะว่า20,000แม่งเกลือ เดี๋ยวลองเปิด10อันดูซิก่อนได้ไหม <laughs> เข็มปิดเข็มปิดขออีกหนึ่งไป วิ วิวิวิ ได้ skin ปืน ได้ skin ปืนแล้ว ใช่ปะใช่ปะวะใช่ใช่ เชดโอ้ เฮ้ย มีดวงวันนี้โชคดีเกินดวงเนี้ย ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับ เอาวะ เดือนนี้เขาเอาวะดวงดีทุกกล่องเลยวะขอจริง ก็เท่อะครับ คนหนึ่ง20,000กว่าจะได้จริงเหรอได้ง่ายจังแค่31นั่นนั่นดิงงจังเลยอ๋อ งงจังเลยอ๋อกระเป๋าต้องมาแล้วปะกระเป๋าต้องมาแล้วปะ ไป เฮ้ย กระเป๋า ได้กระเป๋าจริงด้วยอ่ะ ทำไมดวงดีอย่างงี้วะ คนมันหล่อไทยอะครับ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับ ใส่กระเป๋าก่อนละกัน แสดงกระเป๋า <laughs> ของจริงอะครับ ไปจะไปครับจะไปครับจะไปครับต่อเลยละกันนะครับ
Okay.
ไป let's go เฮ้ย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 เปิดกี่รอบของก็ออกอะครับเชียดดูทำไมกล่องก็ไม่เกลือนะครับใครทำไมคนอื่นเปิดเกลือกันเหรอคะ งงจังเลยอ่ะ แต่ไปเลยครับหมวก หมวกหูหูหมวกหู หู หู ถ้ามันจะได้ติดกันเดี๋ยวก็คนดูก็ร้องนะคะ ก็เลยแบบว่าลองเปิดให้เจอเกลือมั่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว อุ้ยหู ก็มาแล้วครับ หูได้มาแล้วเหรอจริงเหรอตอนแรกได้หูมาด้วยเหรอ ไม่ได้ดู เออว่ะได้2อันเลยอะ น่ารักทำไมแม่งดวงดีขนาดนี้วะก็ไม่เกลือนะคะ ก็ไม่อะไรอะค่ะจะเกลือบ้างก็ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะก็ได้ของมาเยอะแล้วอะค่ะ เราเหลืออะไรอะหมวกเหรอหูมาไหมอีกเนี่ยโอ้เยอะเกินไปให้เอาไปขายหรือไงเราต้องเปิดต่อปะมาขนาดนี้แล้วไปเลยครับไปต่อครับ ไม่รู้สึกไม่รู้สึกเอ้ย ดวงเองมาต้องไปต่อดิวะ skin ปืนแบบอัปเกรดที่มีซ้ำกันไม่เคยอัพเลยอะเอาจริงไหมไม่เคยเขาไม่เคยเปิดกล่อง skin พวกนี้เลยนะอันนี้คือแบบเป็นครั้งแรกเลยอะ แกล้งกันวะนี่ <laughs> แกล้งกันวะนี่ <laughs> มันจะออกมาทำไมนักหนาเนี่ยอีชุดเนี่ย จะให้มาทำไมเยอะแยะชุดชมพูอะรู้จักปะชุดชมพูอะหมวกอะหมวกชุด <laughs> โดนหลอดซื้อ หนูโดนหลอดซื้อ UC หนูพอไหม ให้เปิดถึง300อะ UC หนูจะพอไหม ขออีกรอบหนึ่งไป โอ้โหกี่หมื่นวะน่ะกี่หมื่น UC กว่าจะได้300อะ อุ้ยขออีกรอบหุยได้ที่อัปเกรดปะใช่ปะ ที่อัปเกรดใช้ยังไงอะ ไปให้สุดเลยเหรอชุดขาวมาอีกแล้ว มาเยอะเกินไปแล้ว เฮ้ยเอามาอีกแล้ว เฮ้ยนี่ไงเปิดปืนซ้ำได้อันนี้มา3ใช่ปะเฮ้ยได้ skin ซ้ำตัวอัปเกรดได้เพิ่ม อัพปืนยังไงอะอัพปืนยังไงเหรอกดอัพตรงไหนอะต้องไปอัพตรงไหน เพิ่มเลเวลเนี่ยเหรอ คุณได้รับเอฟเฟกต์ค่า เลเวล2อ๋อ เฮ้ยอยากได้อันเนี้ย ประกาศเนี่ยบ้านประกาศเนี่ยต้องอัพเท่าไหร่อีก2อันเหรอ
Okay.
<laughs> ชุดชมพูจะไม่มาจริงเหรอได้อัปเกรดมาอันนึง เฮ้ยได้ชุดชมพูแล้ว ได้ชุดชมพูแล้ว ก็ได้ชุดชมพูแล้วอะค่ะ ไปใส่ชุดไปใส่ชุดก่อนไปใส่ชุด หล่อเท่อะค่ะ เอาแค่200กล่องใช่ไหม อัปเกรดทันที เพิ่มเลเวล คุณได้รูปร่างขั้นสูง เฮ้ยขาดตัวอัปเกรดอีก4อันน่ะ จะได้ป้ายประกาศอะ กระเป๋าซ้ำปะ กระเป๋าซ้ำ จะเอาท้าย จะเอาอัปเกรด ไม่ออกเลยอะอัปเกรดไม่ออกเลยอะเฮ้ย UC เนี่ย จะหมดแล้วหมดแน่ หมดแน่เลย UC กูเนี่ย 20,000 กว่า อัปเกรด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  โอ้ย ขออีกรอบ มาทำไมเยอะแยะฮัลโหล เอานี่ได้แล้วนี่เดี๋ยว มันขาดอีก2อันน่ะ ไม่ออกเลยจ้า เรียบ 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 กูอย่างชอบเลยขาดอีก1อันอีกโอ้โหโน่ เรียบร้อย หมด UC หมด กี่ UC หมดไปกี่ UC ปรบมือนะคะขอเสียงปรบมือนะคะ พอแล้วไม่เปิดแล้วเต็มยศแล้วโอเควันนี้ก็เปิดกล่อง M762 นะคะ ก็ 20,000 กว่า UC นะคะ ก็ได้มาครบหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเกินไหม ก็หมดอยู่นะหมดตัวอยู่นะสุดทุกกล่องอยู่นะคะแต่ว่าก็เปิดง่ายอยู่นะได้ตั้งแต่กล่องแรกๆเลยอะพวก skin ปืนอะ skin ปืนได้รอบ2เลยที่เปิดนะคะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราจะไปลองของใหม่กันดีกว่านะคะ ไปลองของใหม่ไปลองของใหม่กัน Headshot Headshot ยังสวยอยู่เลยครับตัวนี้
Hey.
เป็นขวัญ
何？
โอ้ยอย่างชอบเลยว่ะ แม่งโคตรได้อ่ะ หน่อยมาขนาดนี้ยังไม่รู้ เหลือเชื่อปะ เหลือจะเชื่อ โอ้ย ขำว่ะแม่งเอ้ย จ้าเอ๋ เรียบร้อย ที่สองอีกแล้ว ฟ้องแม่แน่